สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อู๊ด เป็นต่อ เซ็งบ้านราคาตั้ง10 ล้านซ่อมไม่รู้กี่รอบฝนตกที่น้ำรั่วเป็นน้ำตกเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่อู๊ด เป็นต่อเซ็งมากๆโดยเหตุการณ์น้ำรั่วเพดานกลายเป็นปัญหาใหญ่ในช่วงฝนตกหนักทำเอาเจ้าของบ้านถึงกับหนักใจเมื่อดาราตลกชื่อดังอู๊ด เป็นต่อโพสต์คลิปแจ้งปัญหาน้ำรั่วซึมทำฝ้าเพดานเสียหายนับเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เจ้าตัวเสียความรู้สึกหลังซื้อบ้านมาในราคา10 กว่าล้านแต่บ้านกลับมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมบ่อยครั้งทั้งๆที่เคยแจ้งปัญหาไปยังโครงการแล้วแต่ยังไม่ได้รับการรับผิดชอบแต่อย่างใดโดยอู๊ด เป็นต่อโพสต์คลิปวิดีโอสภาพบ้านช่วงฝนตกพร้อมเขียนแคปชั่นว่าบ้านราคา10 กว่าล้านซ่อมไม่รู้กี่รอบพัดสอนเรียบวงแหวนรามอินทรานอกจากนี้ยังได้พูดเพิ่มเติมในคลิปว่าหวัดดีครับพี่น้องครับอู๊ด เป็นต่อฮะนี่บ้านผมเองที่ซื้อมาแพงมาก10 กว่าล้านคุณดูโครงการที่เขาทำกับผมนี่ไม่ใช่ครั้งเดียวหรือ2 ครั้งเป็น10 รอบแล้วนะครับที่ประสานงานไปกับคนที่เขามีความรับผิดชอบตรงนี้แล้วเขาต้องรับผิดชอบตรงนี้การ service หลังการขายไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ผมจะพยายามใช้สติพูดนะคือถ้าจะให้ว่าผมมีแต่สัตว์เลี้ยงเยอะแยะไปหมดอันนี้เบาแล้วนะตอนที่ลงหนักๆเมื่อกี้นี้คือน้ำตกนางรองเลยนะพี่น้องฝากถึงเจ้าของโครงการด้วยนะครับโทรหาผมด้วยผมจะยังไม่พูดอะไรเยอะนะครับตอนนี้เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับถึงบ้านไปหาหมอมาถ้าเกิดมันยังไม่กลับตอนนี้ล่ะคิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะมันไม่ใช่แค่นี้มันคือเทลงมาเลยงานนี้เห็นแล้วก็มีสะดุ้งเหล่าคนบันเทิงและชาวเน็ตถึงกับคอมเมนต์ว่าน้ำตกในบ้าน OMG ขอให้ซ่อมได้ไวๆนะคะเจอแบบนี้เป็นใครก็เซ็งขอให้มีทางออกที่ดีที่สุดครับโหหนักมากอะเฮียแย่มากขอให้โครงการมารับผิดชอบนะคะเอาเรื่องอยู่เลยครับหนักเลยครับแบบนี้เห็นใจเลยสู้ๆครับพี่น้องขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ